สวัสดีค่ะ มาทำบั๊ญแส่วอีกแล้วนะคะทุกคน ของเหลือจากคริสต์มาสนะคะ ก็มีไก่นะคะที่แช่แข็งไว้ มีหมูยอ เอามาเจียวให้หอมนะคะทุกคน ให้สุกนะคะ หมูยอสุกแล้วก็ตักแยกจ้า อันนี้ผักถั่วงอกกะหล่ำปีไม่มีนะคะ เราก็เลยใส่หอมหัวใหญ่แทนกับหอมแดงนะคะ นี่ค่ะ พอหมูยอสุกแล้วเราก็ตักแยกออกมาใส่พริกไทยกับเกลือลงไปนะคะทุกคน คนอค่ะ ผงปรุงรส มะพร้าวนะคะ หอมตอนนี้แหละ แล้วก็ผัดผัดผัดให้เข้ากันนะคะทุกคน นี่จ้า อุ้ยหอมมาก คือหลานบอกว่าเราทำอร่อยอะเนาะ ก็ใส่ต้นหอมลงไปนะคะ ผัดผัดผัดลงไป ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ นี่เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาทำตัวแป้งต่อเลยจ้า ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ มาทำตัวแป้งนะคะ มีเบกกิ้งโซดา แล้วก็ขมิ้น แล้วก็แป้งข้าวเจ้านะคะ มีนม มีน้ำ มีมะพร้าวกะทินะคะ เสร็จแล้วเราก็เตรียมนะคะ ตีไข่นะคะ มีไข่หนึ่งใบ แต่ถ้าเราทำหมดห่อเราทำไข่สองใบนะคะ เทมะพร้าว เทนม ผงขมิ้นนะคะ แล้วก็ผงฟู แล้วเอาน้ำล้างในแก้วนมนะคะ เทลงไป แล้วก็เทแป้งค่อยๆตีนะคะ ตีจนหมดนะคะทุกคน แล้วก็กรองเอาเศษออกนะคะ แช่ตู้เย็น สามสิบ นาที แล้วก็เอาออกมาทำต่อจ้า นี่นะคะ ไส้เราทำเสร็จแล้วเป็นไส้ไก่นะคะ กับหมูยอ เราไม่เคยใส่ต้นหอม พอเราใส่เรารู้สึกไม่ค่อยชอบกลิ่นนะคะ นี่เราใส่ต้นหอมครั้งแรก ทำจนหมดเลยนะคะทุกคน นี่กรอบมากเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ เฮงๆรวยๆ สุขภาพดีทุกท่าน
อืม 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 แซ่บแซ่บ อืม น้ำลายแตก